เราอยู่ที่ Assessment Activity สำหรับงานกลุ่ม อาจารย์สามารถจัดกลุ่มนักศึกษาหลังจากสร้าง Assessment Activity สำหรับงานกลุ่มได้ คลิกที่หัวข้อ Group เราสามารถสร้างกลุ่มได้ด้วย สาม วิธี โดยคลิกที่ Manage Group วิธีที่ หนึ่ง Create a new group คือการสร้างกลุ่มแบบแมนนวล อาจารย์จะเป็นคนเลือกว่าให้นักศึกษาอยู่กลุ่มไหน วิธีที่ สอง Reuse คือการนำกลุ่มที่มีอยู่แล้วใน Assessment Activity อื่น กลับมาใช้ซ้ำ วิธีที่ สาม Random คือการสร้างกลุ่มแบบสุ่มสมาชิกในกลุ่ม นอกจากนี้ อาจารย์จะสามารถเลือกได้ว่า ใครสามารถเข้ามาแก้ไขกลุ่มได้ โดยจะมีให้เลือก Teaching Team Only คือทีมผู้สอนเท่านั้นที่สามารถแก้ไขได้ All Member คือนักศึกษาสามารถแก้ไขหรือสร้างกลุ่มเองได้ อาจารย์สามารถแก้ไขรายชื่อสมาชิกของกลุ่ม ให้ครบภายหลังได้ และสามารถเช็คได้ว่า นักศึกษาคนไหน มีกลุ่ม หรือยังไม่มีกลุ่ม